เออ เออ สวัสดีครับอยู่กับเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI เออ โอ้ลูกสาวคึกขนองมากวันนี้อาบน้ำโอ้ โอ้โอ้ โอ้ดีใจดีใจ เออ ลากไปไหนเออ จะลากไปไหนเออ เออตื่นเต้นเลยครับวันนี้supansa มาเร็ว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  พ่อไม่ได้พาวิ่งเที่ยวหลายวันแล้วนี่ เออ เออ ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ เออช่วยด้วย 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 อ่าฮะ รถอะไรมาหนุ่นรถอะไรมาหนุ่นรถอะไรมาหนุ่นรถอะไรมา รถอะไรมาหนุ่น ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย เออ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 ห้องแรงห้องแรง ห้องแรงเลยเออห้องแรงเลยเออ เออห้องแรงเลย รักไหมรักพ่อไหมรักพ่อไหม รักพ่อไหมรักพ่อไหม เออรักพ่อรักพ่อ นู่นรถใครมาอีกนู่นน่ะเห็นไหม เฮ้ย รถใครมา โอ้ยอาซี ฮะ พุทธเร่อะไร เออ คุณนาซี โอ้ เออ เออเยี่ยพ่อ เออจอมือมือว่ะ เฮ้ยชนจ้ะ เออ อืม อืมอืม อ่า Supansa เริ่มเริ่มที่จะคุ้นสถานที่นะครับ ก็จะเริ่มเล่นกับพ่อบ้างแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตัวสูงกว่าพ่อแล้วนี่ เป็นสาวแล้วใช่ไหม เป็นสาวแล้วใช่ไหมคะ นี่เล่นวิ่งเล่นบ้านพี่ฟิล์มเลยนี่ เออเออช่วยด้วย ไปไหนไปไหนไปไหน ไม่ไปไม่ไป หาพี่อ้อ หาพี่อ้อ โอพามาหาพี่อ้อหาพี่อ้อ หาพี่อ้อหาพี่อ้อ ว่าหาพี่อ้อพี่อ้อ หาพี่อ้อหาพี่อ้อ หาพี่อ้อสองพี่น้องอยู่ด้วยกัน ฮะ ฮะ อ้าว โอ้ย เจ็บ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  เออ เออเจ็บอ่ะ เออห่วงแรงห่วงแรงห่วงแรงเออ เออเออ ของพ่อแรงนะนี่ของพ่อแรงนะนี่ อ่าไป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  เรียกแม่แม่เรียกแม่แม่มาเที่ยวแล้วเรียกแม่แม่มาเที่ยวแล้ว แม่จ๋ามาเที่ยวที่บ้านพี่ฟิล์มนะจ๊ะ เรียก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  ลาเริงลาเริงลาเริง วันจิกนาด้วย เออเออเออ เออ เออ ว้าโอ้โห กลับคืนแล้วเออ อยู่นี่อยู่นี่ นะ เออ เออ อืมอืม เออพูดเก่งแล้วนี่ พูดเก่งแล้วไม่ตื่นแล้วไม่ตื่นแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้วไม่ตื่นแล้ว ยังรักพ่อเหมือนเดิมนะครับยังหวงพ่อเหมือนเดิม อ่าได้ยินแต่เสียง นี่ เนี่ยกอดไว้นั่นเลยอ้า อ้า อ้าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ยกขึ้นอ้า กี่นาทีแล้วครับ
หก
โอ้หกนาทีถ่ายสักแปดนาทีเนาะ อ่าตากล้องวันนี้ เหตุผลที่ไม่ได้ปล่อย supansa คืออะไรครับ เพราะไม่ไม่มีตากล้อง
นี่ตาตากล้องจำเป็น
วันนี้วันนี้ให้ช่างรับเหมามาเป็นตากล้องให้ครับผม มาสา ดึงดึงมือดึงมือ เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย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 
วางขึ้นมา
หนูรักษาอะไรลูกพ่อรักหนูนะลูกอืม นั่งลงอ่อนเร็วนั่งลงอ่อนเร็ว อ่อนให้แม่เร็วนั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลงดีๆเฉยๆนั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆเร็วเฉยๆเร็ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงเออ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  เออเออ เออช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ็บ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  เจ็บจังเลยเจ็บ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  เจ็บจังเลย เจ็บอุ้มขึ้นเลยเร็วอุ้มขึ้นเลยเร็วอุ้มขึ้นเลยเร็วคนเก่งแล้ว อุ้มยังไงอุ้มยังไง อุ้มยังไงคะ เออเจ็บแล้วเจ็บเออ เออขาโดนขาโดน ขาโดนขาโดน อ่า เออ เออเออ เออ ดีใจดีใจมากเลยพ่อเล่นด้วยวันนี้ ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ ใจแค่ไหน ดีใจแค่ไหนดีใจแค่ไหน ดีใจแค่ไหน ดีใจแค่ไหนคะ ดีใจแค่ไหนคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วอ่า supansa น่ารักมากเลยวันนี้ นั่นเล่นกับพ่อ ไหนปิดคลิปสิ ปิดคลิปไปด้วยปิดคลิปหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะกับคุณพ่อค่ะ ช่องอะไรคะ Family สีทับ Family สีทับ Family สีทับ ไทยเห็นไหม ช้างพูดได้ อ่ายกขาด้วยเออเห็นไหม ยกขายกขา อ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย โอเค let's go let's go.